ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที พริกไทยตราไร่ทิพย์ นมถั่วเหลืองและกระซอยงาดำ หลังจากที่เจ๊บุโกะได้จิบกาแฟแลหมู่บ้านในม่านหมอกกันไปแล้วพ่อหลวงอรันบอกว่าอ่ะไหนๆก็มาแล้วอยากให้เจ๊บุ๊กอยู่ถึงช่วงค่ำเพราะวันนี้ที่หมู่บ้านผาฮีจะมีประเพณีกินข้าวใหม่ซึ่งหนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้ง
สาวดอยได้ไหมอย่างงี้ชุดนี้ขอยืมใส่ก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
เห็นบอกว่าวันนี้จะพาบุโกะไปไหน
ถือว่าโชคดีมากในหมู่บ้านจะมีพิธีกินข้าวใหม่
กินข้าวใหม่
ก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวข้าว
อืม
อ่าฉะนั้นนะเราต้องทำพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษ
ค่ะ
ให้บรรพบุรุษกินข้าวแล้วก็อวยพรให้เราได้ข้าวได้อะไรดี
อ๋อเป็น
อ่าคุ้มทั้งปี
เป็นประเพณีสืบต่อกันมาเขาเรียกว่าประเพณีกินข้าวใหม่
ใช่ ใช่ครับ กินข้าวใหม่
ของชาวอาข่า
ใช่ครับ
ชุดพร้อม คนพร้อม เราก็ตามพ่อหลวงอรันไปดูประเพณีกินข้าวใหม่ของชาวอาขากันเลยค่ะพ่อหลวงบอกว่าเดี๋ยวจะพาเจ๊บุ๊กเดินกินลมชมวิวชมหมู่บ้านไปด้วย
อันนี้คือโลชิงช้า
อ๋อ
แล้วก็จะมีลานเสากอดก็เดินไปเรื่อย
อ๋อเด็กๆเขาก็จะมาเล่นกันเหรอ
ๆอ่าครับเนี่ยครับน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวครับนักท่องเที่ยวมา
คนที่นี่คนอยู่เยอะไหมคะ
ก็มีอยู่เก้าสิบหกหลังคาเรือนอ่า
เก้าสิบหกหลังคาเรือนเป็นเป็น
ประชากรก็ประมาณหกร้อยยี่สิบคน
ประชากรประมาณ หกร้อยยี่สิบ
คร่าวๆคร่าว
เด็กๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
ๆอ่า
นี่เดี๋ยวไปงานกินข้าวใหม่กันปะเนี่ย
อ่า
ไม่ได้ไปเหรอ
อันนี้เป็นประตูประตูหมู่บ้านนะประตูหมู่บ้าน
อ๋อเหรอ
จะมีศาสนสถานเนี่ยประตูหมู่บ้านซึ่งอของอาคาถือว่าเป็นประตูที่สำคัญอ่า
อ๋อนี่ไง ประตูผีหรือประตูหมู่บ้านอ๋อล้อข้องเหรอคะ
ล้อคองครับ
ล้อของ
ใช่ใช่
ออกเสียงล้อของ
ล้อของ
สร้างไว้เพื่อป้องกันสิ่งเลวร้ายเข้ามาในหมู่บ้านเชื่อว่ามีเทพเจ้าคอยพิทักษ์ปกป้องคุ้มครอง
สมัยก่อนเนี่ยจะอยู่คล้ายๆประตูเข้าหมู่บ้านมีหน้ากับมีท้ายหมู่บ้าน
อ๋อ ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ย ด้วยชุมชนขยายก็เลยจะอยู่ประมาณกลางๆหมู่บ้านไปละมีการปรับปรุงทุกปีเซ่นไหว้ทุกปี
จากประตูผีเดินมาอีกนิดนึงก็ใกล้ถึงบ้านที่เขามีพิธีกินข้าวใหม่แล้ว
ชาวบ้านจะช่วยกันมาทำกับข้าวกับปลากัน
ที่เขาจะกินข้าวใหม่กันเนี่ยนะคะ
ใช่ครับใช่พิธีกินข้าวใหม่วันนี้บ้านนี้พรุ่งนี้อีกบ้านหนึ่ง
อ๋อสลับกันไปเหรอ
ก็แล้วแต่วันดีของของครอบครัวตัวเองคืออาขาเองเนี่ยเป็นบรรพบุรุษดั้งเดิมก็จะนับวันดีซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันดีบ้านนี้ทำ
สวัสดีค่ะ
อ่า
เพิ่งมาถึงเลยค่ะ
นี่เขาเตรียม
อ๋อเขาก็เตรียมวิธีการกินข้าวใหม่
เตรียมโต๊ะเตรียมต่างเตรียมที่นั่งอะไรไว้
ตอนนี้เรากำลังเตรียมอะไรกันคะตอนนี้เนี่ย
เตรียมสำรับสำหรับไว้เลี้ยงแขก
ให้ที่ให้ผู้ใหญ่ในบ้านที่ผู้หลักผู้ใหญ่มาถูกต้องไหม
อ่าใช่ครับเหมือนว่าทุกบ้าน
แล้วก็เป็นแขกมาทานข้าวใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
กินกันทั้งหมู่บ้านพอไหม หมดเลยนะ หรอ อ๋อเขาก็ส่งตัวแทนมา
ใช่ครับใช่ครับ
เขาไม่ได้มาทุกบ้าน
ไม่ไม่ได้มาทุกคนบางบ้านก็มาสองสามคนก็ว่ากันไปวันนี้ก็จะได้ทานอาหารแบบ ดั้งเดิมของอาขาบ้างร่วมสมัยบ้าง
อืม
ก็
ผสมกันไป
ครับ
ช่วงที่เราไปถึงชาวบ้านก็กำลังเตรียมอาหารเพื่อรับรองคนในหมู่บ้านที่จะส่งตัวแทนมากินข้าวใหม่ที่บ้านหลังนี้ค่ะ เจ๊บุ๊กกับพ่อหลวงก็ช่วยกันจัดเตรียม ซึ่งก่อนจะมีพิธีกินข้าวใหม่ในช่วงเย็น บ้านหลังนี้เขาก็มีพิธีเส้นไหว้บรรพบุรุษไปแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
เราไม่ได้มีอาชีพปลูกข้าวข้าวไร่นะคือเราไม่ได้ปลูกมาสามสิบกว่าปีแต่เรายังคงมีพิธีกินข้าวใหม่
อ๋อ
อ่าซึ่งเราจะปลูกในกระถางหรือว่าแปลงเล็กๆเพื่อเอาไว้ใช้ในการประกอบพิธีกรรม
พิธี อ๋อ
อ่าซึ่งอาคาถือว่าข้าวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับหนึ่ง
อืม
ครับ ถ้าไม่มีข้าวก็ไม่มีคนอาคาอาคาก็จะอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคก็ต้องทำพิธีกันตลอดนั่นเอง
ใช่ใช่ใช่เราดูข้างหลังเนี่ยบ้านนี้จะแปลกนิดหนึ่งคือหิ้งของบรรพบุรุษ อ่าซึ่งเราดูเนี่ยเราเราจะเห็นข้างล่างนั่นนะเห็นไหมอันนั้นเนี่ยเราใช้ประกอบพิธีกรรมให้บรรพบุรุษเรามากินมาเส้นไหว้ข้างบนก็จะมีอ่ามีโตกอะไรต่างๆ
อ๋อ
อ่า
อันนี้ก็คือเหมือนหิ้งเขา
ใช่ของบรรพบุรุษ
บรรพบุรุษใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
และหลังจากเส้นไหว้บรรพบุรุษเสร็จแล้ว ของไหว้ที่เป็นมงคลและทุกคนจะต้องกิน ก็คือไก่ต้มค่ะ ซึ่งเจ้าภาพจะเป็นคนแจกจ่ายให้คนในหมู่บ้านได้กินกันอย่างทั่วหน้าเพื่อความเป็นมงคลกับชีวิตนั่นเอง และสำหรับอาหารเขาก็จะจัดใส่โตก แล้วทุกคนก็จะนั่งล้อมวงกินกันค่ะ ซึ่งจะแยกเป็นวงหญิงวงชาย โดยชาวอาข่าจะให้เกียรติผู้หญิงกินก่อนค่ะ ในส่วนของอาหารในประเพณีกินข้าวใหม่นั้น บอกเลยว่าเยอะมากๆ พ่อหลวงอรัญเล่าว่า อาหารในประเพณีนี้จะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของบ้านนั้นๆค่ะ
ลาบอาคานึ่ง
อันนั้นคือลาบเนือง
ลาบนึ่งเยอะแยะเลยอาหารเต็มโต๊ะเลย
แล้วกับข้าวส่วนใหญ่จะมีประมาณกี่อย่างเหรอคะ
ก็แล้วแต่ก็มากกว่าเจ็ดแปดอย่างคือเรามีอะไรเนี่ยเราต้องทำงานกินข้าวใหม่เนี่ยจะมีกับข้าวเยอะที่สุดหลากหลายที่สุด
ค่ะ มีเกือบสิบเป็นสิบอย่าง
อันดับแรกที่เราต้องต้องชิมก่อนเนี่ยจะมีมันมีอ่าใส่เลยเนี่ยต้องใส่อย่างนี้อ่าคือบ้านเขามีพืชผลอะไรต่างๆเนี่ยต้องเอามาเราต้องเริ่มที่ข้าวต้มนี้ก่อน
อ๋อ อ้าว
อ่าอ่าข้าวต้มข้าวต้มหมูนี่เลย
ข้าวต้ม โอเคแล้วเรากินยังไงคะตักกินเลย
อ่าจริง แต่กินเลยจริงๆของอาขาเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเราไม่มีช้อนนะใช้ตะเกียบอย่างเดียว อืม อันนี้เป็นหลักก่อน อ่า
อื ม
แล้วก็ต้องกินครบทุกอย่างนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มาพิธีกินข้าวใหม่ของชาวอาข่าวันนี้ถือเป็นเรื่องงามยามดีปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ใช่ครับใช่ครับปีละครั้ง
ถือว่าดีมากๆเลยก็ขอบคุณพ่อมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ให้บุโกะนะคะรายการตลาดสดพระรามสี่นะคะมาถ่ายรายการแบบเจาะลึกอินไซต์เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกว่าวัฒนธรรมนะคะเรื่องราวต่างๆมันมีที่ไปที่มาเสาร์หน้าบุโกะจะพาไปไหนต้องรอติดตามในรายการตลาดสดพระรามสี่วันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนะพ่อเนาะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตลาดสด
โพลิพัทจัดให้